สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่ปลูกมอนสเตอร่าอัลโบนะคะ แล้วเจอปัญหาหลุดเขียวหรือว่าหลุดเผือกนะคะ วันนี้เรามาแก้ปัญหานี้ด้วยกันค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้อัปเดตอัลโบทั้งสองต้นให้ดูหน่อยนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสอัปเดตให้ดูเลยแล้วกันนะคะ มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะที่น่าพึงพอใจมากๆเลย แต่อีกต้นหนึ่งนี่สิคะน่าห่วงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าต้นที่น่าห่วงเนี่ยเป็นเพราะอะไรแล้วมีวิธีแก้ปัญหายังไงค่ะ และอัลโบของเราทั้งสองต้นนะคะ อยู่ในโรงเรือนนี้เลยนะคะ ทุกคนจะค่อนข้างแบบว่าเป็นป่าดงดิบหน่อยนะคะ ค่อนข้างรกแล้วนะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมจะมีต้นนี้หนึ่งต้นนะคะ กับต้นนี้อีกหนึ่งต้น อันนี้คืออัลโบนะทุกคนไม่ใช่มอนสเตอร่าไจแอนหรือว่าตัวใหญ่ตัวเขียวธรรมดานะคะ นี่คืออัลโบนะทุกคน แต่เขามีความแตกต่างกันมากเลยเห็นไหมคะ ต้นนี้เนี่ยออกมาแบบว่าด่างสวยทุกใบเลยนะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยยิ่งโตยิ่งเขียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่ด่างสวยๆกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนนี่จะเห็นได้ว่าน้องเขาออกมานะคะ ด่างสวยทุกใบเลยจ้า นี่เลยขาวจั๊วะเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับใบไหม้ใบเป็นเชื้อราใด ๆเลยนะ แต่ว่าพักหลังๆนะคะ ช่วงที่มีฝนตกบ่อยๆนะคะ ความชื้นในอากาศเยอะเนาะก็เลยนี่เลยนะคะทำให้ใบเกิดเป็นเชื้อราแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนวิธีแก้คือพ่นไตรโคเดอร์มานะคะ แล้วก็ตัดเนี่ยตัดไอ้ส่วนที่ใบเสียเนี่ยออกไปซะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดในภายหลังเนาะ นี่เลย ซึ่งอัลโบของเราต้นนี้นะคะ เป็นไม้วางข้อใบเดียวนะทุกคน ตอนที่มาเนี่ยมีอยู่หนึ่งใบ อันนี้คือใบแรกของเขาที่มาเลยนะ ซึ่งใบที่มาเนี่ยก็ขาดวงวงแหว่งแหว่งแบบนี้นะคะทุกคน คือตอนนั้นอะก็มองยังไม่ออกหรอกว่าเขาจะโตขึ้นมาได้สวยแบบไหนนะ ก็แต่ก็คิดว่าเออขอให้มีความด่างมั่งนั่นแหละ แต่ก็คิดว่าเฮ้ยก็ทำใจนะว่าเขาอาจจะมีเขียวเยอะนะ แต่ว่าผลที่ออกมานะทุกคน เห็นไหม อ่ะโอเคใบใบใบที่ต่อจากใบแรกนะคะ ก็จะเล็กหน่อยไม่เป็นไรใบต่อมาอ้าวเขียวเยอะไม่เป็นไรใบต่อมานะคะ เริ่มมีความขาวเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นแล้วก็ฮาร์ปแบบนี้นะคะ มาเรื่อยๆสวยมากๆเลย สิ่งที่ยืนยันว่าเขาด่างดีด่างสวยแน่ๆนะคะ นี่เลย ให้สังเกตที่ลำต้นค่ะทุกคนเขาจะมีสีขาวเนี่ยหรือความด่างเนี่ยนะคะ พาดขึ้นมาแบบนี้เลยนี่นะคะ ถ้าใบไหนนะคะ หรือว่าข้อไหนที่มีในส่วนของความขาวเยอะๆเนี่ย ใบที่ออกมาเขาก็จะนี่เลยค่ะ มีในส่วนของความขาวเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ อาจจะเป็นฮาร์ปหรืออาจจะขาวเยอะ แบบว่าขาวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บนใบเลยนะคะ นี่เลย อ่า และอันนี้ก็คือข้อล่าสุดนะทุกคน แล้วเราก็เบาใจแล้วแหละว่าใบต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็น่าจะมีความด่างสวยนั่นแหละเนาะ อ่าอันนี้เนี่ยต้นนี้โอเคนะคะ แต่ว่าเจ้าต้นนี้นี่สิ โอ้โหทำไมยิ่งโตยิ่งเขียว ทั้งทั้งที่นะคะ ทั้งทั้งที่เขาอ่ะเป็นไม้วางข้อ คืออายุเท่ากันนั่นแหละ เขามาพร้อมกันนั่นแหละ มาจากที่เดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะมาจากต้นเดียวกันด้วยนะ นี่เลย อันนี้คือใบแรกของเขา เนี่ย ซึ่งเจ้าต้นนี้เนี่ยที่จริงอ่ะดูจากใบใบที่เขามาเก่านะคะ เรามีความหวังว่าใบตัวต่อไปเนี่ยต้องสวยมากๆ เพราะว่าเขามีในส่วนของความขาวแล้วก็ความเขียวเนี่ย balance กันนะคะ อาจจะเขียวเยอะหน่อยแต่ว่ามันก็โอเคแหละความด่างมันเยอะนะคะ ซึ่งเยอะกว่าเจ้าต้นนี้ด้วยซ้ำนะทุกคน อ่ะเยอะกว่าเจ้าต้นนี้นะ แต่พอหลังจากนั้นนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นใบแรกใช่ไหมไม้วางข้อ อ่ะข้อก็ด่างดีนะคะ พอใบแรกออกมา โอ้โห เขียว เขียวมาเยอะเลย เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่านี่ให้สังเกตก้าน ก้านนะคะ นี่ อันนี้ก้านตั้งต้นใช่ไหม ข้อตั้งต้น ทีนี้หน่อที่โผล่ออกมาเนี่ย โอ้โหเขามีความเขียวเยอะค่ะ เห็นไหม มีความเขียวเยอะอ่ะแต่เราก็เห็นมีความด่างหน่อย ใบออกมาก็เลยเขียวนะคะ ทีนี้ใบต่อมา อ้าว ให้เราออกมาใจชื้นนะคะ เพราะว่าเขียวมีความเขียวครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วขาวก็เกือบจะครึ่งเลยนะคะ ก็โอเค แล้วมาดูที่ก้านคือลายดีมากนะคะ ลายดีมาก แต่ว่าทุกคนเห็นไหม ข้อนี้ลายดีมาก แสดงว่าใบนี้โอ้โหดูเนี่ย ด่างลงก้านแบบนี้เลย แต่ใบนี้ออกมาเดชะบุญทุกคน เขียวเลย คือเขียวเยอะมากนะคะ เขียวเยอะมากทั้งทางที่ทั้งก้านแล้วก็ทั้งข้อเนี่ย คือด่างแบบว่าด่างพาดตาเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ไม่เสมอไปนะ ที่ว่าถ้าข้อไหนมีลายด่างพาดตา แล้วใบต่อไปจะต้องออกมาด่างสวย มันไม่เสมอไปนะทุกคน เพราะว่าใบนี้ออกมาเขียวเยอะมากนะคะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาดูมาลุ้นกันที่ใบต่อไปเห็นไหมพอขึ้นมาโอ้โหด่างดีอีกแล้วนะคะ เห็นไหมลายพาดขึ้นมาเลยนะคะ เป็นเส้นขึ้นมาเลยแบบนี้นะ แต่ว่านะคะ แต่ว่ามันก็มีความเขียวเยอะนะ เพราะฉะนั้นใบนี้ที่ออกมาก็เลยนี่ค่ะ เอ๊ะวีแววความเขียวเนี่ยมันชักเยอะแล้วนะคะ พอหลังจากนี้ขึ้นมารู้สึกว่าลายเส้นนะมันเริ่มน้อยลงนะคะ ลายเส้นมันน้อยลง แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ พอมาใบนี้อ่ะเส้นชัดขึ้นนะคะ เส้นชัดขึ้น นี่ขึ้นมาที่ก้านเลย นี่ได้ความขาวนะคะ มานิดนึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะทุกคน โอ้โห พยายามมองจนรอบแล้วนะคะ อ่ะ ก็มีนี่นะคะ ข้อนี้ต่อมารู้สึกว่าความความขาวเนี่ยน้อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาก็คือใบนี้ค่ะ เขียวมาเลยนะคะ แต่ว่าเรายังพอมีลุ้น เพราะว่าเราเห็นนี่เห็นไหม เห็นเส้นนี้ไหมคะ ขาวขึ้นมาอย่างนี้เลย เราคิดว่าใบใบที่ออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ย น่าจะแบบว่าได้ลุ้นบ้าง นี่เลยสรุปนะคะ สรุปก็คือเขียวปี๋เลย มีขาวอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะ เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แต่ทีนี้เราก็มาสังเกตละ เอ๊ะ อ่ะ โอเค ในเมื่อตรงเนี้ยเส้นเยอะเลยเส้นขาวพาดตาไปเลยนะ แล้วก็ประกอบกับเส้นนี้ด้วยนะนี่ก็ขาวพาดขึ้นมาเลยนะประกอบกับก้านนะทุกคนโอ้โหมีความขาวขึ้นมาอย่างนี้นะเรามีความหวังว่าใบต่อไปที่กำลังตั้งท้องนะคะนะใบต่อไปที่กำลังตั้งท้องถ้าเขาออกมานะคะมีความขาวเยอะนะคะเยอะกว่าเยอะกว่าก่อนๆนะคะก็คือถ้ามีความขาวสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะเลี้ยงให้เขาขึ้นมาอีกหน่อยแต่ถ้าใบต่อไปที่ต่อจากใบนี้มีความเขียวปี เหมือนใบนี้หรือว่าเขียวปีเยอะกว่านี้นะคะ เราก็จะแก้ปัญหานะคะด้วยการ ตัดค่ะนะคะแก้ปัญหาด้วยการตัดแยกข้อเลยนะคะแยกข้อออกไปชำเลยก็คือเนี่ยอย่างข้อนี้นะคะเราก็แยกออกไปชำเลยเผื่อเขาจะมีโอกาสที่จะได้หน่อใหม่ที่มีความด่างสวยนะคะนี่ใบนี้ก็ยังมีโอกาสหรือใบนี้ก็มีโอกาสนะคะส่วนเจ้าใบพวกนี้นะคะถ้ายกยอดไปเนี่ย ก็ไม่แน่เขาก็อาจจะกลับใจมาด่างก็ได้นะคะเพราะว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยมันก็มีในความของวากิวแบบด่างละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะนี่เลย อ่ะวิธีแก้ปัญหาแรกนะคะถ้าแบบว่าจะตัดใจเลยนะก็คือตัดแยกข้อชำไปเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากตัดแยกข้อชำนะคะวิธีแก้มันก็มีเช่นเดียวกันค่ะก็คือเราก็จะมาตั้งสมมติฐานกันนะคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้มอนสเตอร่าอัลโบของเราเนี่ย หลุดเขียวหรือว่าหลุดเผือกนะคะทีนี้เรามาดู ทั้งสองต้นนะคะวัสดุปลูกวัสดุปลูกเดียวกันเลยก็คือใช้เป็นเพอร์ไลท์ผสมกับหินภูเขาไฟนะคะส่วนปุ๋ยที่ใช้นะคะก็จะเป็นออสโมโคสนะคะทุกคนทีนี้ทั้งสองต้นเนี่ยปลูกอยู่ในทำเลเดียวกันนะคะวัสดุปลูกเดียวกันใส่ปุ๋ยเหมือนกันทำไมอีกต้นหนึ่งออกมาแบบว่าด่างสวยแบบนี้แล้วอีกต้นหนึ่งทำไมถึงเขียวแบบนี้นะคะเราสันนิษฐานอันดับแรกเลยนะคะก็คือ ปุ๋ยอาจจะมีผลทำให้เกิดความเขียวที่เยอะขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้โดยไม่ต้องตัดวิธีแรกนะคะเจ้าต้นนี้มันเขียวเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะลองงดปุ๋ยดูนะคะเออหรือถ้าใครตรงกันข้ามถ้าใครที่เจอปัญหาหลุดเผือกเยอะนะคะก็คือมีความขาวเยอะเนี่ยถ้าอย่างต้นนี้นะคะถ้าอนาคตอ่ะเขาขาวแบบเยอะเกินไปนะคะเราก็จะต้องอัดปุ๋ยเข้าไปอีกนั่นเองค่ะง่ายๆเลยถ้าสมมติหลุดเผือกนะคะให้เพิ่มปุ๋ยแต่ถ้าหลุดเขียวนะคะให้งดปุ๋ยดูค่ะแล้วถามว่าเรื่องแสงมีผลไหมนะคะเรื่องแสงใช่ไหมทั้งสองต้นเนี่ยตั้งอยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าคนละฝั่งใช่ไหมคะซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยจะได้รับแดดในช่วงเช้าค่ะถ้าเป็นแดดในช่วงเช้านะคะทั้งสองต้นจะได้รับแดดในปริมาณที่แบบว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะไม่ เรียกได้ว่ามากน้อยกว่ากันเนี่ยเปอร์เซ็นต์นิดเดียวเท่านั้นค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าแสงมีผลไหมก็อาจจะมีผลนะคะแต่ว่ากับสองต้นนี้แสงน่าจะมีผลไม่มากนะคะแต่ว่าการได้รับแสงนะคะก็มีผลทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีนั่นเองค่ะเพราะจะเห็นได้ว่าเจ้าต้นนี้นะคะจะมีความสูงกว่าต้นนี้ทั้งๆที่เขาเนี่ย เป็นรุ่นเดียวกันอายุเดียวกันนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าต้นนี้เขามีความเขียวเยอะนะคะแล้วก็สังเคราะห์แสงได้ดีนะคะเขาก็เลยสูงกว่านั่นเองส่วนเจ้าต้นนี้เขียวน้อยนะคะก็สังเคราะห์แสงได้ตามปริมาณที่ลดลงนะคะก็เลยต้นอาจจะเตี้ยกว่าเจ้าต้นหลุดเขียวนั่นเองค่ะอ่ะก็เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะที่เจอปัญหามอนสเตอร่าอัลโบ้หลุดเขียวหรือว่าหลุดด่างนะคะก็สามารถแก้ไขตามวิธีที่แบบว่า เราได้พูดไปเบื้องต้นได้เลยนะคะขอบอกก่อนว่าไม่ใช่วิธีที่เป็นวิชาการใดๆนะคะเกิดจากการสังเกตนะคะแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลมานะคะถ้าใครนะคะที่มีวิธีการแก้ปัญหาได้แบบว่าเด็ดๆกว่านี้นะคะสามารถมาแนะนำนะคะคอมเมนต์บอกต่อเพื่อนๆกันได้ค่ะส่วนเจ้าต้นนี้นะคะอย่างที่บอกว่าตัวที่หลุดเขียวเยอะๆเนี่ยนะคะเราจะให้โอกาสอีกหนึ่งใบนะคะดูใบต่อไปถ้ามีความขาวออกมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะให้โอกาสเขาได้ไต่เลื้อยขึ้นไปอีกนะคะแต่ถ้าความเขียวเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเราก็จะทำการตัดข้อค่ะแยกข้อชำเลยนะคะสำหรับใครที่ ใช้วิธีแบบว่าเด็ดขาดไปเลยก็คือตัดแยกข้อชำแต่ถ้ายังไม่อยากตัดนะคะก็คืออย่างที่บอกค่ะให้สังเกตค่ะถ้าเขียวให้ลดปุ๋ยถ้าเผือกให้เพิ่มปุ๋ยนั่นเองค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าใบใหม่ออกมาแล้วเราจะตัดหรือว่าเราจะให้เขาไปต่อนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ